ด่วนคู่กรณีของน้องบาสเจ้าถิ่นล้อมบ้านมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดราม่าฮาร์ดคอร์ความคมชัดดราม่าระดับ 4K ทางช่องของเรายังติดตามในส่วนของเรื่องดราม่าระหว่างน้องบาสที่ถูกเจ้าถิ่นล้อมบ้าน ซึ่งตรงนี้ยังเป็นเรื่องที่น่าติดตามอยู่ครับ ซึ่งล่าสุดทางฝ่ายคู่กรณีของน้องบาสก็ได้ไปรับทราบข้อหา โดยมีข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจของผู้อื่น และข้อหาร่วมกันบุกรุก นอกจากเป็นความผิดอาญาแล้ว ตำรวจสามารถแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนความผิดอื่นๆนั้นเป็นความผิดของฝั่งบุคคลนั้น ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยืนยันว่าจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้น เพื่อดำเนินการทางกฎหมาย แต่มีความคืบหน้าอะไรทางช่องของเราจะมารายงานให้ทุกคนได้ทราบครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเรานะครับ เราไปดูภาพบรรยากาศการมารับทราบข้อหากันเลยครับ
ไปโรงพยาบาลค่ะ อ๋อ ชื่อเยอะค่ะ น้องยังไม่พร้อมให้เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะเข้าใจนะคะ